ดิฉันนางสาวรสุคนอินชัยเขาผู้อำนวยการโรงเรียนท่าปลาประชาอุทิศค่ะ สำหรับ ในด้านสิ่งแวดล้อมนะคะโรงเรียนของเราก็มีนโยบายที่จะ ร่วมดูแลสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของขยะนะคะซึ่ง เราได้พัฒนาโรงเรียนโดยการจัดกิจกรรมบูรณาการแหล่งเรียนรู้เก้าแหล่งเรียนรู้ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่จะส่งเสริมให้นักเรียนได้มีความตระหนัก และเห็นคุณค่าของการบริหารจัดการขยะเพื่อที่จะนำกลับมาใช้ใหม่นะคะโดยระดม สภากำลังจากชุมชนคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองและก็องค์กรภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะในโรงเรียนเพื่อให้เกิดความยั่งยืน แล้วหลังจากนี้เราก็จะต่อยอดนำนวัตกรรมที่เราได้จากขยะนะคะไปสู่นวัตกรรมเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับนักเรียนในโรงเรียนและขยายผลสู่ชุมชนเพื่อที่เราอยากจะเห็นชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชน ต้นแบบของศูนย์ปลอดขยะค่ะ
ที่นี่คือโรงเรียนท่าปลาประชาอุทิศ และนี่คือแหล่งเรียนรู้ บ้านของพ่อค่ะ เชิญชมด้านในได้เลยค่ะ
ค่ะทางด้านนี้นะคะจะเป็นศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และรัชกาลที่ สิบ ค่ะ ทางโรงเรียนเราได้จัดทำหนังสือเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูล สามารถศึกษาดูงานได้ค่ะ มาฝั่งนี้กันนะคะ ฝั่งนี้คือหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ ซึ่งมีบุคลากรและนักเรียนของโรงเรียนเรานะคะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงด้วยค่ะ ต่อจากนี้เราจะพาไปชมแหล่งเรียนรู้ทั้งหมดของโรงเรียนเราไปชมกันเลยค่ะ
อ๋อ หนึ่งงดงดการใช้กล่องโฟม สองลดลดการใช้ถุงพลาสติกและแก้วพลาสติก สามพกพกถุงผ้า กล่องข้าวหรือปิ่นโต และขวดน้ำส่วนตัวหรือแก้วน้ำส่วนตัวค่ะ และสี่
โรงเรียนเรานะคะก็จะมีขยะสี่ประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นขยะประเภททั่วไปค่ะ ประเภทที่สองนะคะ ก็จะเป็นขยะรีไซเคิลค่ะ ประเภทที่สามนะคะ ก็จะเป็นขยะอินทรีย์ค่ะ และประเภทที่สี่นะคะ ก็จะเป็นขยะอันตรายค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงษ์ทใบและการนำแหล่งเรียนรู้ Upcycle ครับ การทำไม้กวาดจากขวดของเรา คือเอาขวดภายในโรงเรียนและเฮือนขยะของบุญครับ เอามาตัดก้นขวด แล้วเอามารีด เราจึงจะเอามาพันกับเหล็ก พันกับเหล็กเสร็จแล้วเราจะเอามาต้มเพื่อให้มันเกิดความตึง ในเวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ เราจะเอามาพักน้ำ เมื่อพักจนมันแห้งแล้วเราก็จะมากรีดหัวท้ายครับเราก็จะได้เส้น แล้วจึงเอามาเข้าด้ามครับ ประโยชน์ของไม้กวาดนะครับ เอาไปหาสร้างรายได้เข้าภายในโรงเรียน และสามารถเอาไปใช้แทนไม้กวาดซี่มะพร้าว ไม้กวาดดอกหญ้าได้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสศิมาพรท่าสะอาด รองผู้อำนวยการโรงเรียนท่าปลาประชาอุทิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์เขตสองค่ะสำหรับการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะของโรงเรียนนะคะ เราสร้างความตระหนักของคุณครูนะคะในการดำเนินงาน ซึ่งตรงนี้นะคะเราได้กำหนดเป็นวิสัยทัศน์ของโรงเรียนนะคะ การดำเนินงานต่างๆจะต้องสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่กำหนดนะคะ สร้างความตระหนักของคุณครูให้ถึงให้ทราบถึงความสำคัญในการดำเนินงานนะคะ นั่นก็คืออใช้หลักหกร่วมนะคะ นั่นก็คือร่วมที่หนึ่งคือร่วมคิด ร่วมทำร่วมแก้ปัญหา ร่วมรับผิดชอบ ร่วมภาคภูมิใจ แล้วก็ร่วมเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปด้วยกันนะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่เราจะทำงานให้เกิดความสำเร็จนะคะ ต้องร่วมมือร่วมใจกันทั้งองค์กรนะคะ
ค่ะที่นี่นะคะเป็นศูนย์เรียนรู้เฮือนขยะฮอร์มูลร้านค้าศูนย์บาทค่ะ ร้านค้าศูนย์บาทนะคะ ในทุกๆวันพุธของตอนเที่ยงเนี่ยก็จะมีนักเรียนนะคะนำขยะที่ตัวเองสะสมนะคะ มาแลกเป็นสิ่งของที่เราอยากจะได้ค่ะ โดยวิธีการจัดการนะคะก็คือก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะของแหล่งเนี่ยดูว่าปริมาณของนักเรียนที่เอาขยะมาเท่าไหร่แล้วก็สามารถแลกเป็นอะไรได้บ้างค่ะ
และนี่คือหัวผีตลก ตามมา หัวผีตลกทำมาจากวัสดุจากธรรมชาติ เช่น กระดาษหนังสือพิมพ์ จีวรพระภิกษุสงฆ์และอุปกรณ์เหลือใช้จากในห้องเรียนนำมาประดิษฐ์และตกแต่งให้มีหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว นั่นเอง
แหล่งเรียนรู้มะม่วงหิมพานต์สืบสานงานท้องถิ่น
วิธีการกระเทาะเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ มีอยู่สองวิธี หนึ่ง นำเมล็ดมะม่วงหิมพานต์มาหมักหรือมาแช่น้ำ ให้เมล็ดมะม่วงหิมพานต์อ่อนตัว แล้วนำคีมมาหนีบหรือ เอามีดมาเลาะเปลือกออก วิธีที่สองคือวิธีเข้าเครื่องแกะนำเมล็ดมะม่วงหิมพานต์เข้าเครื่องกระเทาะเปลือก หลังจากที่กระเทาะเปลือกเสร็จแล้วนำไปแปรรูปเป็นบรรจุภัณฑ์ครับ
โกแก่ที่ว่าแน่ก็ยังแพ้เม็ดมะม่วงท่าปลา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่แหล่งเรียนรู้ Paper Never Die ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อช่วยลดปัญหาขยะที่เป็นกระดาษภายในโรงเรียน สอง เพื่อให้นักเรียนเข้าใจและรู้ถึงกระบวนการการทำกระดาษค่ะ หนึ่งนะคะ เราจะฉีกกระดาษนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ พอกระดาษมันเปื่อยแล้วนะคะ เราก็จะนำกระดาษเนี่ยมาใส่ในถังปั่นรีไซเคิลนี้ค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เวลาเราร่อนเนี่ยนะคะ เราก็ต้องดูด้วยค่ะว่าฝั่งนู้นบางเกินไปหรือเปล่า หรือว่าฝั่งนี้หนาไปหรือเปล่า เราต้องให้มันเท่าๆกันค่ะ พอเราร่อนเสร็จนะคะ เราก็จะเอาไปตากแดดค่ะ
แหล่งเรียนรู้นี้มีชื่อว่าแหล่งเรียนรู้พลังงานเพื่อชีวิตค่ะ ภายในแหล่งเรียนรู้ก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานทดแทน อยากรู้ละสิว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามหนูไปดูกันเลยค่ะ
เตาเผาถ่านของเรา มีชื่อว่าเตาเผาถ่านถัง สองร้อย ลิตรค่ะ กระบวนการที่ทำให้ไม้กลายเป็นถ่าน เรียกว่ากระบวนการคาร์บอนไนเซชัน เตาเผาถ่านของเราเป็นระบบปิด สามารถควบคุมปริมาณอากาศได้ดี จึงทำให้ถ่านของเรามีประสิทธิภาพที่สูง และขี้เถ้าน้อยกว่าเตาเผาถ่านแบบอื่นๆค่ะ
ที่นี่แหล่งเรียนรู้ธนาคารโรงเรียน
โดยแหล่งเรียนรู้ของเราจะให้บริการด้านการฝากถอนเงินค่ะ โดยจุดประสงค์หลักๆของแหล่งเรียนรู้เราคือ หนึ่ง เพื่อเสริมสร้างวินัยในการออม สอง เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในด้านการประหยัด สาม เพื่อให้รู้คุณค่าของเงิน โดยเราจะเปิดบริการในช่วงพักกลางวันของทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตคนรักบ้านดินและสิ่งแวดล้อมไปดูกันครับ
เดี๋ยวเราไปดูบ้านดินกันครับ
ใช้ดินหนึ่งถัง แกลบหนึ่งถัง น้ำหนึ่งถัง และหญ้าแห้งหนึ่งถัง นำมาผสมกันและใช้เท้าเหยียบ ให้เข้ากัน แล้วนำไปอัดบล็อก
ที่นี่คือแหล่งเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ โดยโรงเรียนท่าปลาประชาอุทิศของเรานะครับ ได้มีการจำลองเกษตรทฤษฎีใหม่ไว้ งั้นตามพวกเราไปดูกันเลยครับ ไปเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูจงกลทยะนะคะ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนท่าปลาประชาอุทิศค่ะ แล้วก็โรงเรียนเราเนี่ย มีการดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง ในการดำเนินกิจกรรมเนี่ยก็จะ ดำเนินกิจกรรมภายใต้บริบทของโรงเรียน ซึ่งเป็นการจัดการขยะที่เกิดขึ้นจริงภายในโรงเรียนเป็นหลักค่ะ แล้วก็จะทำให้ ทุกฝ่ายเห็นว่าการดำเนินกิจกรรมเนี่ยมันได้ผลชัดเจนค่ะ มันก็จะเกิดการมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะจากการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้การบริหารจัดการขยะโดยลงมือปฏิบัติจริงอย่างต่อเนื่องนะคะส่งผลให้โรงเรียนท่าปลาประชาอุทิศได้รับถ้วยพระราชทานซึ่งเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของพวกเราชาวท่าปลาทุกคน และเป็นกำลังใจที่จะทำให้เรามีพลังที่จะสร้างศูนย์โรงเรียนปลอดขยะให้เกิดความยั่งยืนต่อไปค่ะ